ไม่เลื่อนเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟสสาม มีคนเข้าเกณฑ์ เช็คคุณสมบัติล่าสุดคนได้เงิน เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟสสาม ยืนยันแจกไตรมาสสองแน่นอน คลังเผยมีคนบางกลุ่มไม่เข้าเกณฑ์อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลได้รับสิทธิ์เช็คคุณสมบัติล่าสุดคนได้เงิน อัปเดตโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่ากระทรวงการคลังเปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเฟสสาม ยืนยันคำเดิมไตรมาสสองปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือในช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายนนี้ได้เงินแน่นอน โดยภายในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีการประชุมคณะอนุกรรมการกลั่นกรองโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อลงรายละเอียดการเดินหน้าดิจิทัลวอลเล็ตเฟสสาม จากนั้นจะเสนอผลการประชุมเข้าสู่คณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยมีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมโดยตอนนี้กรอบดำเนินการเรียบร้อยแล้วเพียงแต่ต้องประชุมเพื่อยืนยันรายละเอียดให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งก่อนรมช.คลังกล่าวทั้งนี้ในเรื่องการทำระบบ Open Lab กับสถาบันการเงินตอนนี้ระบบเสร็จสิ้นหมดซึ่งอยู่ในช่วงทดสอบระบบคาดว่าจะใช้เวลาทดลองหนึ่งเดือนเพื่อให้ระบบรัดกุมขณะที่จำนวนผู้ได้รับสิทธิ์เฟสสามนั้นยังไม่สามารถระบุได้เนื่องจากจะต้องรอการตรวจสอบข้อมูลว่าอยู่ในเกณฑ์ได้รับสิทธิ์ตามเงื่อนไขของโครงการกำหนดหรือไม่เพราะจำนวนประชาชนที่ลงทะเบียนเข้ามาทั้งหมดมีบางกลุ่มที่ไม่เข้าเกณฑ์ซึ่งต้องรอติดตามตัวเลขที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งส่วนกลุ่มไร้สมาร์ทโฟนยังเดินหน้าต่อแน่นอนและกำลังหาวิธีอยู่ใครบ้างถูกตัดสิทธิ์แล้วคนลงทะเบียนไม่ผ่านเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟสสามนายเผ่าภูมิโรจนกุลรมช.คลังให้สัมภาษณ์ที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาถึงการลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับผมเงิน หนึ่งหมื่น ของกลุ่มที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปว่าในกรณีที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จหรือไม่ได้กดยืนยันรับสิทธิ์จะถือว่าเป็นผู้ที่ลงทะเบียนไม่ครบตามขั้นตอนจึงไม่ได้รับสิทธิ์รวมถึงจะไม่สามารถไปลงทะเบียนในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเพราะถือว่าไม่ได้ลงทะเบียนครบตามกระบวนการและตามเงื่อนไขก็จะถือว่าเสียสิทธิ์เช่นเดียวกับกลุ่มคนทั่วไปที่ไม่ได้ลงทะเบียนในแอปพลิเคชันทางรัฐตั้งแต่ต้นนะครับทำไมนะครับผมตัดสิทธิ์คนลงทะเบียนไม่ผ่านทันทีเงินหมื่นเฟสสามหากเป็นผู้ที่โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐแต่ลงทะเบียนไม่สำเร็จหรือไม่ครบตามขั้นตอนก็ถือว่าเป็นผู้ที่ไม่ได้ลงทะเบียนเหมือนกันนะครับซึ่งเฟสที่สามจะยึดตามหลักเกณฑ์เดิมคือต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนสำเร็จและมีเงื่อนไข เรื่องรายได้ต่างๆที่กำหนดไว้ตามเดิมโดยยึดจากการลงทะเบียนผ่านซูเปอร์แอปนะครับผมแอปพลิเคชันทางรัฐเป็นหลักนะครับกลุ่มคนไม่มีมือถือยืนยันเปิดลงทะเบียนใหม่วันไหนการตรวจสอบแยกกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนกับไม่มีสมาร์ทโฟนหลังจากนี้จะมีการประกาศขั้นตอนว่าจะดำเนินการอย่างไรซึ่งจะเอาเวลาอีกไม่เกินหนึ่งเดือนรวมถึงรายละเอียดต่างๆพร้อมยืนยันว่ากลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทอย่างแน่นอนซึ่งไม่จำเป็นว่าจะต้องได้พร้อมกับกลุ่มที่เฟสที่สามฝากกดไลค์กดติดตามกดรูปกระดิ่งเพื่อตัวท่านเองจะไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆจากทางช่องนาธานสตูดิโอสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ